มาในส่วนของที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะคะ
อีกหนึ่งพื้นที่นะครับความพิเศษของปีนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคุณสวัสดีก็คือมีต้นเทียนพรรษาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ชมความงดงามในประเพณีชักพระจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วครับ
ค่ะ
ต้นเทียนพรรษาจากจังหวัดอุบลราชธานีได้เดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับก็พร้อมที่จะให้ประชาชนได้ชมความงดงามในงานประเพณีชักพระของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยต้นเทียนต้นนี้นะครับเป็นต้นเทียนจากเทศบาลภูจองนายอยอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีเขาได้รับรางวัลรองชนะเลิศครับประเภทแกะสลักขนาดกลางจากงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสี่แสงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จัดที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งปีนี้เองทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็ได้นำมาโชว์ร่วมกับขบวนเรือพนมพระซึ่งจะอยู่ให้ชมความงดงามตลอดการจัดงานจนจบงานเลยครับ
นายประเสริฐบุญประสบนะคะ นายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีได้กล่าวถึงต้นเทียนพรรษาที่นำมาโชว์ในงานประเพณีชักพระในครั้งนี้ว่าประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งใจรอชมความงดงามของต้นเทียนพรรษาและขอขอบคุณจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้ให้ความร่วมมือนำต้นเทียนพรรษามาร่วมในขบวนแห่เรือพนมพระในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปีนี้โดยงานจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีพิธีเปิดงานในวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวสู่สายตาคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ต้องขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและจังหวัดอุบลราชธานีที่ให้ความร่วมมือให้ความกรุณา ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็อยากจะให้ชาวสุราษฎร์ธานีของเรามีสปิริตนะครับมาร่วมชมร่วมทำบุญกับเรือเทียนซึ่งจริงๆแล้วที่อุบลเขาไม่มีการหยอด ทำบุญพระตามเรือ เขาก็จะทำบุญกันตอนที่ซ่อมตอนที่สร้างกัน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ไม่มีไม่มีการหยอด แต่ที่สุราษฎร์ของเรานะครับก็เชิญชวนชาวสุราษฎร์และชาวจังหวัดใกล้เคียงซึ่งได้มีโอกาส มาชมเรือเทียนไม่ต้องไปถึงอุบลไม่ต้องไปถึงโคราชไม่ต้องไปถึงอีสานนะครับมาชมกันที่นี่ ก็ เป็นการสืบสานวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาพุทธที่พวกเรานับถือกันนะครับ